กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมนั้นก็จะมาสรุปอัปเดต Survive the Night เวอร์ชัน สามจุดสี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งอัปเดตใน patch นี้นะครับ ก็จะเป็นอัปเดตที่ ไม่ถือว่าใหญ่เลยมากครับ ของที่เพิ่มเข้ามานี่ก็ ถือว่าไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปนะครับ ประมาณกลางๆเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก skin อะไรพวกนี้เหมือนเดิม แต่ว่าที่มันไม่เหมือนเดิมเลยก็คือมันมี map ใหม่แล้วก็ระบบใหม่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี ด้วยครับ เออ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลย ก็ก่อนที่เรานั้นจะไปดู คลิปนี้กันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนี่ก็ ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะส่ง fan art ก็สามารถมาส่งได้ครับที่ Discord นะครับ โอเค เราไปเข้าเนื้อหาในคลิปนี้กันเลย มาเริ่มกันที่อัปเดตแรกครับกับ map ใหม่ครับ ซึ่งผมเองไม่มั่นใจว่ามันอ่านว่าไม้หรือเปล่าครับ คือผมไปแปลใน Google มันอ่านแบบนี้ครับ เออ ผมก็เลยอ่านตามที่ Google มันแปลมาให้เนี่ย ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าเกิดใครที่ เอ่อ อ่านได้นี่ก็คอมเมนต์ได้นะครับ เป็น map ที่ออกธีม เอ่อ ศาลเจ้าญี่ปุ่นร้างอะไรประมาณเนี้ย ตัว map ถือว่าสวยมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบโครงสร้างอะไรพวกเนี้ย วิวท้องฟ้าหมู่บ้านแสงไฟอะไรพวกเนี้ย คือสวยมากๆเลยครับ คือตอนกลางคืนเนี่ยผมพูดตามตรงเลยคือมันสวยมากเลยครับ จริงๆมันก็สวยทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนนั่นแหละ แต่ส่วนตัวผมชอบตอนกลางคืนมากกว่าครับ เพราะว่า บรรยากาศมันเข้ามากเลยครับ โดยเฉพาะพวกท้องฟ้าอะไรพวกเนี้ย เออ โคตรเข้ากับ map คือไอ้ map เนี้ยมันเป็น map ที่ rework มาจาก Before the Dawn ครับ คือถ้าเกิดใครที่เคยเล่น Before the Dawn มาเนี่ย น่าจะรู้จัก map นี้ครับ แต่ส่วนตัวผมไม่เคยเล่นครับ ผมก็เลยไม่ค่อยรู้จัก map นี้นะครับ เป็น map ที่สวยมากครับ เอาไว้ถ่ายรูปชมวิวอะไรพวกนี้ได้ดีเลยล่ะ เดี๋ยวกะว่าจะอัดคลิปนี้เสร็จแล้วก็ไปลองดูบรรยากาศของ map นี้สักหน่อยอ่ะ อันนี้แค่เป็นแค่ภาพนะครับ ก็สวยได้ขนาดนี้ละ ไม่รู้ว่าเกิดไปดูจริงๆมันจะสวยขนาดไหนอ่ะ ก็ รอดูแล้วกัน โอเคก็ มาที่อัปเดตต่อมาครับ นั่นก็คือมี perk ใหม่ครับ หนึ่ง perk ด้วยกัน นั่นก็คือ perk Back Pocket นะครับ perk นี้ก็สามารถที่จะทำให้เกียร์ cooldown ไวขึ้น แล้วก็ ทำให้ฝีเท้าของเราอ่ะเงียบสนิทนะครับ คือแทบจะไม่ได้ยินเลยด้วยซ้ำไปครับ เออ ความสามารถก็มีแค่นี้ครับสำหรับ perk อันเนี้ย ต่อมาครับ มี skin หลุมศพมาหนึ่ง skin ด้วยกันครับ นั่นก็คือหลุมศพ เอ่อกล่องของขวัญครับ ที่มีตัวละครอย่างพับเพชรโผล่ออกมาครับ ถือว่าสวยดีเหมือนกันครับนะ ราคานี่ก็ ห้าร้อย พี ไอ ครับ สามารถไปซื้อได้ที่ Store Tab Feature นะครับสำหรับ skin หลุมศพอันนี้นะครับ ต่อมาครับ มี skin Slasher มาหนึ่ง skin ด้วยกันครับ นั่นก็คือตัวนี้เลย ชื่อว่า Ghosty Diver นะครับ เป็น skin ของตัว Lady นะครับ ก็เป็นตัวนักประดาน้ำเนี่ยครับ เป็นผีนักประดาน้ำ ซึ่งพอผมดูลักษณะหน้าตาเนี่ย มันเหมือนตัวใดสักตัวหนึ่งอะในเรื่อง Scooby-Doo อะไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากภาค Where Are You หรือเปล่าไอตัวเนี้ย ถ้าเกิดใครรู้นี่ก็คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ผมเองก็ลืมไปแล้วว่าใน Scooby-Doo ไอตัวเนี้ยมันชื่อว่าอะไรกันแน่เนี่ย ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ เออ ก็ไม่ได้ดูนานละ ก็เลยลืมไปหมดอะ อัปเดตต่อมาครับ มี skin เกียร์มาใหม่ถึง สี่ skin ด้วยกันครับ อันแรกเป็นหน้ากากพับเพชรนะครับ เป็น skin ของเกียร์กั้นหายใจ ส่วนอันที่สองเนี่ยเป็น Toy Vision ครับ เป็น skin ของ Night Vision ครับ เป็นหัวเฟดดี้ ส่วนอันที่สามเนี่ยเป็น Wooden Door นะครับ เป็น skin ของ Scrap Shield นะครับ ซึ่งไอ้ Wooden Door เนี่ยมันมาจาก Plants versus. Zombie ครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่น Plants versus Zombie บ่อยน่าจะเคยเห็นไอ้ประตูเนี้ย มันจะมีซอมบี้ตัวหนึ่งที่มันถือก็จะไม่ได้แล้ว ส่วนอันสุดท้ายครับ อันที่สี่ อันนี้เป็น Boxer Barricade นะครับ เป็น skin ของ Hammer นะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ skin ของเกียร์ อัปเดตอันต่อมาครับ ได้มีการเพิ่ม bonus task ให้กับ map เพิ่มเติมนะครับ โดย map ที่เขานั้นได้มีการเพิ่ม bonus task เพิ่มเติมให้เนี่ย มีทั้งหมด สี่ map ด้วยกันครับ map แรกเลยคือ map โบสถ์นะครับ map ที่สองคือ map ท่าเรือ map ที่สามคือ map เมืองที่โดนก็อดซิลล่าถล่ม แล้วก็ map ที่สี่คือ map ถ้ำของ Predator นะครับ แล้วก็มาถึงอัปเดตอันสุดท้ายครับ มีระบบใหม่เพิ่มเข้ามาครับ ซึ่งระบบอันเนี้ยมีชื่อว่า Mod Panel นะครับ ซึ่งระบบเนี้ยจะใช้ได้เฉพาะในเซิร์ฟ V เท่านั้นครับ หรือก็คือ private server นั่นแหละครับ คือถ้าเกิดท่านั้นไปเล่นในเซิร์ฟส่วนรวมอ่ะ มันจะไม่มีไอ้ระบบนี้โผล่ขึ้นมาครับ ต้องเซิร์ฟ V เท่านั้นครับ ถึงมันจะโผล่ไอ้ระบบนี้ขึ้นมา คือระบบนี้เนี่ยมันจะใช้ได้เฉพาะคนที่เป็นเจ้าของเซิร์ฟเท่านั้นนะครับ คือถ้าเกิดเป็นลูกเซิร์ฟอะไรพวกเนี้ยมันจะใช้ไม่ได้ครับ ต้องเจ้าของเซิร์ฟเท่านั้นนะถึงจะใช้ไอ้ระบบนี้ได้ โดยรวมแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเลือก map ได้ครับสำหรับระบบนี้ แล้วสามารถที่จะเลือกโหมดการเล่นได้ครับ ตั้งแต่Blood Moon Contagion Layout อะไรพวกนี้เป็นต้นครับ คือเราสามารถที่จะเลือก map เลือกโหมดมายำรวมกันได้ครับ แล้วก็เห็นว่าเซิร์ฟ V เนี่ยเหมือนเขาจะลดราคาด้วยครับ คือจากเมื่อก่อนน่ะมันจะราคา สามร้อย Robux กว่าๆเขาลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux ครับ ก็คือลดแค่ครึ่งหนึ่งของ สามร้อย โอเค ก็มีแค่นี้ครับสำหรับระบบเนี้ย ใครอยากลองนี่ก็สามารถไปลองใช้กันได้ครับในเซิร์ฟ V นะครับ แต่ขอย้ำครับว่าต้องเป็นเจ้าของเซิร์ฟเท่านั้นครับถึงจะใช้ระบบนี้ได้ครับ ลูกเซิร์ฟใช้ไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายของคลิปนี้ครับ เรานั้นมาดูภาพรวมของอัปเดตทั้งหมด แล้วก็อัปเดต change กันบ้างนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับสำหรับคลิปในวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งอัปเดตครับที่ผมนั้นไม่ค่อยโฟกัสไปเรื่องอื่นหรอกครับ คือผมจะโฟกัสแค่ map ใหม่อย่างเดียวอะเออเห็น map ใหม่ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกสนใจมากเลยอะเพราะว่าตัว map สวยจริงๆอะเรื่องอื่นก็ไม่ครับไม่สนละ ส่วนไอ้เรื่องระบบใหม่ที่มันจะใช้ได้เฉพาะเซิร์ฟ V เนี่ยผมเองก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าอะเออก็ไม่รู้เหมือนกันอะถ้าเกิดใครคิดว่ามันดีเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะครับ เพราะผมเองก็อยากรู้ว่ามันดีไหมส่วนตัวผมเองไม่มีเซิร์ฟ V Survive the Night ครับ ไม่มีตังค์ซื้อ โอเค ก็คลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดตรงไหนและข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นอะไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนี่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะส่ง fan art ก็สามารถมาส่งได้ครับที่ Discord นะครับ ก็บ๊ายบายครับ